วันนี้นะจ๊ะปุณจะพาคุณคุณไปเช็คอินกันที่ร้านกาแฟบนเครื่องบินเนาะเขาว่ากันว่าร้านกาแฟร้านนี้ ทุ่มทุนสร้างแบบ ห้าสิบ กว่าล้านเลยสวยงามหรูหรามากๆ และที่สำคัญปุณอยากไปชิมรสชาติกาแฟและเครื่องดื่มของเขาด้วยว่าจะอร่อยขนาดไหน
นั่นไง นั่นไง เจอแล้ว เห็นป้ายละ สีแดงๆ เจ็ดสี่เจ็ด Cafe เสียดายมีต้นไม้บังซะด้วย สงสัยต้องไปแจ้งกรมทางหลวงให้มาตัดต้นไม้แล้วกระมัง แล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับเราไหมนี่ อ๋อไม่ค่ะ ไม่เกี่ยว เพิ่งมาถึงสิ่งแรกเราต้องมองหาที่จอดรถกันก่อนนะจ๊ะ อ๋อ สไตล์ที่มองเห็นน่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นไอ้คล้ายๆแบบ Marketplace เนาะ เป็นร้านค้าแบบที่รวมร้านอาหารน่ะ เขาบอกว่าเนี่ยมาล่าโบอิ้ง และที่สำคัญมาที่นี่ต้องกินก๋วยเตี๋ยวด้วย ก่อนเข้ามามีลองโทรไปเช็คคิวแล้วนะคะ เมื่อกี้เขาบอกว่ารอประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที รอกันไปยาวๆ เราเจอ หัวเครื่องบินแล้วจ้า โบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ด แต่ที่สำคัญสภาพที่จอดรถหายากมากๆเลย คนอื่นเขาก็คงอยากจะมาเช็คอินเช่นเดียวกับเราแหละ ก็อย่างว่าเนาะ ร้านกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในโลก แถมยังมีที่เดียวในประเทศไทยอีกต่างหาก ก็วนหารถกันไปละจ้า ตรงนี้ว่างค่ะคุณ เอ่อ น่าจะจอดได้ ไม่มีป้ายห้ามจอดด้วย เดี๋ยวเราลองถอยแล้วถ้ามีนกหวีดเป่าเราก็ค่อยจอรดีแล้วกันเนาะ
แล้วเราก็ได้ที่จอดรถกันเรียบร้อย ก่อนขึ้นนะจ๊ะ ก่อนขึ้นคาเฟ่บนเครื่องบิน โบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ด ที่ใหญ่และหรูหราที่สุดในย่านลาดกระบัง เราต้องไปซื้อตั๋วโดยสารกันก่อนจ้า ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อคน เราสามารถนำตั๋วใบนี้ไปแลกเป็นเครื่องดื่มและขนมบนเครื่องบินได้เลยจ้า
ได้บัตรคิวมาแล้วนะจ๊ะ สองหนึ่งสาม เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้รอคิว หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที เราก็ หาอะไรทำเนาะ เก็บภาพวนไป
พร้อมเราก็รอกันยาวๆ โบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ด เครื่องบินในฝันของใครหลายๆคน เครื่องบินลำยักษ์ที่มาพร้อมกับความสะดวกสบายในการเดินทาง แต่วันนี้ได้ปลดระวาง และแปลงร่างเป็นร้านกาแฟอย่างสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว คาเฟ่บนเครื่องบินแห่งนี้เรียกได้ว่าเป็นเพียงไม่กี่ร้านในเมืองไทยที่กล้านำเครื่องบินจริงๆ มาดัดแปลงเป็นร้านคาเฟ่ได้อย่างน่าสนใจมากๆ โดยจะมีทั้งห้องนักบินและส่วนที่เป็นบาร์น้ำกลางเครื่องบิน ให้ลูกค้าได้มาถ่ายภาพเก็บบรรยากาศกัน ที่สำคัญมีชุดกัปตันและแอร์ให้เช่าถ่ายรูปด้วย เมนูอาหารนั้นจะมีทั้งปิ้งย่างหม่าล่า ก๋วยเตี๋ยวหม้อดิน กาแฟสายพันธุ์ไทยจากจังหวัดเชียงราย เป็นกาแฟบางขอนอาราบิก้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ และเครื่องดื่มเมนูต่างๆอีกมากมาย มาที่นี่ไม่ต้องกลัวหิวเลย อิ่มหนำสำราญแน่นอน ขึ้นมามองหาบาร์น้ำ เพื่อที่จะเอาคูปองมาแลกเครื่องดื่มและขนมที่ชื่นชอบ
เลือกกินโกโก้ โกโก้เขาอร่อยค่ะ ชอบ แก้วหนึ่งคุณเลือก พี่เขาเลือกกินลาเต้เย็น ลองชิมรสชาติกาแฟ รสชาติกาแฟเขาแบบไม่ได้แบบถ้าคอกาแฟอ่ะคุณว่ามันไม่ได้เข้มสักเท่าไหร่มันจืดเนาะเพราะว่าที่เนี่ยเขาไม่ได้ใช้กาแฟนำเข้า เป็นกาแฟของของคนไทยเอ่อที่อะไรนะคะคุณของของเชียงรายปางขอนเนาะเออเพราะว่าเขาจะรณรงค์ให้แบบคนไทยใช้ของไทยกินของไทยอุดหนุนคนไทยด้วยกันเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรามาช่วงโควิดอะระบบการ safety เขาค่อนข้างจะโอเคมากๆ มีการตรวจคัดกรองลูกค้าที่จะเข้ามาบนเครื่อง คือจำกัดแต่ละรอบแต่ละรอบคือถ้ามาช่วงนี้อะมันเราอาจจะเจอรอบที่ว่าจะได้ขึ้นอะนานนิดนึง อย่างวันนี้คุณรอสองชั่วโมงจ้า ก็รอกันไปยาวๆ ด้านล่างอะดีหน่อยเพราะว่ามันจะมีแบบแบบลมอะค่อนข้างจะโปร่งโปร่งสบายมีที่นั่งสำหรับนั่งรอเนาะก็ลองแวะเวียนกันมาเช็คอินดูนะจ๊ะ
บริเวณร้านกาแฟมีมุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะ และอย่าลืมขึ้นมาชั้นสอง มีมุมเก๋ๆให้มานั่งถ่ายรูปและลองมาขับเครื่องบิน มีกัปตันสุดหล่อคอยให้คำแนะนำน่ารักมากๆ และอีกจุดถ่ายรูปที่ทำให้รู้สึกว้าวสุดๆ คือวิวบนปีกเครื่องบินด้านนอก และวันนี้คนค่อนข้างเยอะมากๆ รอต่อคิวเพื่อที่จะไปถ่ายรูปบริเวณปีกเครื่องบินสู้ๆค่ะ เรารออยู่ด้านล่างสองชั่วโมงยังรอได้ และก่อนจบนะคะ ปุณอยากจะบอกว่าจงเปิดโลกทัศน์ของคุณให้กว้างขึ้นด้วยการไปในที่ใหม่ๆ ไม่เคยไปอย่างน้อยปีละครั้ง บายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า